Hello สวัสดีครับผมและสวัสดีเพื่อนพี่น้องทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวแผ่น DVD กันนะ ซึ่งแผ่น DVD ที่จะมารีวิวในวันนี้นะครับ ก็เป็นแผ่น DVD จากหนัง Marvel นั่นเอง ก็ขอรับชมที่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเค ซึ่งกองนี้นะครับจะไม่อยู่ในจักรวาลหลักนะหรือจักรวาล MCU นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแบบว่าหนังแบบแยกจาก MCU มาอีกเนาะก็จะเป็นหนังแบบเก่าๆแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ นี่ก็คือ Venom นั่นเองนะครับ แผ่น DVD เจ้า Venom ซึ่งแผ่นนี้ก็เป็นแบบ DVD เสียงไทยเท่านั้นซื้อมาจากน่าจะร้านมุมแมลงนะครับนี่มุมแมลงชัดเจนตรงนี้ ก็เป็น Venom ภาคแรกประมาณนี้เลยปกก็สวยงามนะครับ ก็มีทอมฮาร์ดี้นะครับเล่นเป็นพระเอกนั่นเองตัวแผ่นก็ประมาณนี้เลยนะจากค่าย Sony Picture นะครับร่วมทำกับ Marvel นั่นเองนะครับกลายเป็นจักรวาล Sony Marvel ประมาณนี้ ด้านหลังก็จะบอกรายละเอียดนะผมนะทั้งหมดประมาณนี้นะครับ เสียงไทยนะชัดเจนนะครับ ข้างในนะก็จะขาวๆโพลนๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็แผ่นก็อยู่ตรงนี้เนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับ Columbia Picture ถือว่าสวยงามและดูดีเลยนะฮะสำหรับเจ้าตัวแผ่นนี้นะครับ โอเค Venom ผ่านไปนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนของนี่เลยนะครับ The Amazing Spider-Man ภาคแรก ตัวนี้เป็นแบบปกสวมด้วยนั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาแบบมือสองเนาะมันก็จะแบบชำรุดนิดนึงนะเนี่ยขอบๆอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ texture หน้าปกมันเนี่ยมันจะแบบมี texture น่าเล่นอ่ะเนี่ยถ้าเห็นในกล้องเนี่ยมันจะมี texture แบบจับๆแล้วมันแบบมันมีลายมันมีอะไรของมันนะครับนี่ก็ปกมันก็เท่ประมาณนี้เลยนะครับนี่ The Amazing Spider-Man นะครับก็จาก Sony Picture เหมือนเดิมนะครับร่วมทำกับ Marvel เนาะแสดงโดย Andrew Garfield นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะฮะภาคแรกเดี๋ยวเอาปกสวมออกมามันก็จะประมาณนี้นะครับสวยงามนะครับก็ประมาณนี้เลยนะมีทั้งเสียงไทยนะครับมีหลายภาษามีหลายเสียงมากนะมีซับไทยซับอะไรครบหมดทุกอย่างตรงนี้ The Amazing Spider-Man ข้างในนะครับก็สวยงามมากนะนี่ก็จะเป็นรูป Spider-Man นะครับประมาณนี้เลยนะแผ่นก็ขาวโพลนเหมือนเดิมนะ The Amazing Spider-Man นะครับโอเคนี่ก็คือภาคแรกนั่นเองนะครับของ The Amazing Spider-Man นะครับส่วนต่อมานะครับก็เป็นส่วนของ นี่เลยนะครับ The Amazing Spider-Man ภาคที่ 2 นะครับ ซึ่งก็เป็นภาคสุดท้ายนะของ The Amazing นะครับนี่ก็เป็นภาคแบบว่าจบแบบตัดตอนมากนะครับผมนะ ก็จบแบบง่ายดายนะ แล้วก็ตัดบทไปเลยนะสำหรับ Amazing นะครับ ก็งงพอสมควรนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะทำภาค 3 หรือเปล่านะ แต่ถ้าโซนี่ดูอยู่ก็ทำภาค 3 ให้ดูหน่อยนะฮะอยากดู <laughs> นะครับ โอเค นี่ก็คือปกสวมของมันนะฮะ นี่ภาคที่ 2 นะครับ นี่ก็สวยงามนะ ปกสวยงามมากนะครับ นี่โซนี่เหมือนกันนะครับ เรื่องนี้ร่วมทำกับ Marvel ประมาณนี้นะ ก็อิเล็กโตโคตรเท่นะฮะ ตัวสีฟ้านะครับ แต่ใน No Way Home นะฮะ ตัวสีเหลืองแป๊ดเลยนะฮะ ก็ไปเปลี่ยนโทนมาแล้ว แล้วแต่ครับผมนะ แล้วแต่ค่ายเขาจะทำนะฮะ แต่มันจะสีไหนก็ดูได้หมดแหละ <laughs> ซับนะผมนะ ซับก็จะมีเยอะนิดนึงนะครับ แต่เสียงภาคอะไรนี้ก็มีจีน ไทย แล้วก็อังกฤษนะครับ หรือ English นั่นเองเนาะ นี่ปกสวมก็ประมาณนี้นะ ด้านในก็เหมือนกันนะฮะ รูปปก นี่เอาปกออกมาก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับ นี่เหมือนกันนะครับ ด้านในก็จะประมาณนี้เลยนะ ซึ่งภาคที่ 2 นี้นะครับ texture สวยงามมาก ดูข้างใน โอ้โห สวยแบบ กราฟิก art สุดยอดนะครับ พร้อมมีสกรีนตรงแผ่นด้วย นี่ สวยงามนะ ไม่เหมือนแผ่นแรกเนาะ แผ่นแรกก็ขาวโพลนอย่างเดียวนะครับ แต่ภาคที่ 2 สกรีนปกมาด้วยตรงนี้สวยงามนะครับสำหรับ The Amazing Spider-Man ภาคที่ 2 นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ได้มามือ 2 เหมือนกันนะผมนะ ซึ่งแผ่นนี้ก็สภาพถือว่ายังใหม่อยู่นะฮะ ได้มามือ 2 ก็เป็นสภาพที่ใหม่อยู่นะนะครับผมนะ ผมซื้อมานะครับ โอเค ส่วนต่อมานะครับก็เป็นส่วนของนี่เลยนะครับ Spider-Man 3 นะ จากจักรวาลโทบี้แม็กไกวถามว่าภาคแรกกับภาค 2 อยู่ไหน ผมไม่มีนะครับ เพราะว่าหายากมาก แล้วก็หนึ่งก็คือยังไม่มีตังค์ซื้อนะครับ แล้วก็สภาพใหม่เนี่ยหายากมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมีแต่ภาค 3 นะที่ซื้อมานะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นแบบปกสวมด้วยนะ เป็นปกสวมที่สภาพดีมากนะครับผมนะ นี่ Spider-Man 3 นะครับ ของ Tobey Maguire นะครับ นี่ Columbia Picture เนาะ ก็ของ Sony นั่นแหละนะครับ Spider-Man 3 นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะ เป็นปกสวมที่แบบใหม่กริบ ใหม่แบบใหม่โคตรๆ ดูสิ โคตรใหม่นะครับ นี่ แล้วก็มีเวนอมแล้วภาคนี้นะครับ แล้วก็มีแซนแมนนะครับผมนะ ภาคนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็มีหลายภาษาเหมือนกันนะครับ ก็มีอังกฤษแล้วก็ไทยเนาะ แล้วก็ซับไตเติลก็มี อังกฤษจีนเกาหลีไทยนะประมาณนี้เนาะก็ไม่ได้อะไรมากนะซึ่งแผ่นนี้นะสภาพใหม่อย่างนี้นะดูฉลากตรงนี้นะครับ ปี 50 ครับไม่ทราบว่าคุณพี่เก็บมาได้ยังไงครับปี 50 ไม่ใช่มือหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นมือสองสภาพใหม่ แต่ฉลากตรงนี้เขียนไว้ปี 50 โอ้โหเก็บมาได้ยังไงไม่รู้นะครับถือว่าใหม่พอสมควรนะครับสำหรับเจ้าตัว ปกสวมตัวนี้นะครับนี่ด้านในก็จะเหมือนกันอย่างนี้ทุกประการ นะครับนี่ ก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับใหม่มากด้านในก็เปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ แผ่นมันก็จะมี texture ลายสวยงามปกประมาณนี้ นะครับถือว่าสวยนะแผ่นสวยแล้วก็ graphic art ข้างในก็ดูดีนะครับนี่มี ป๋าโทบี้อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มี MJ นะฮะประมาณนี้ นะโอเคสำหรับ Spider-Man 3 ก็ประมาณนี้นะครับส่วนภาคแรกกับภาค 2 ถ้าหาสภาพใหม่มารีวิวให้ได้ก็เดี๋ยวจะหามาให้ นะครับแล้วก็ส่วนของ ท่านผู้ชมท่านใดนะฮะที่อยากจะส่งมาให้รีวิวเจ้า DVD ทั้งหลายหรือ CD อะไรทั้งหลายก็ส่งมาให้ได้นะแต่ขอ DVD หนังนะครับ ก็ส่งมาให้รีวิวได้นะครับก็สำหรับใครที่อยากจะให้มารีวิวเนาะนะหรือจะส่งมาให้ก็ส่งมาได้เลยนะครับ โอเคส่วนต่อมานะครับก็เป็นส่วนของนี่เลยนะครับ The Hulk นะผมนะหรือว่า Hulk ปี 2003 นะครับก็เป็น Hulk ภาคแรกๆเลยนะฮะที่เล่นโดย อะไรนะอิริกบานานะผมนะก็เป็นแบบ ฮักคนแรกๆเลยนะที่เล่นนะครับเป็นเรื่องแรกเลยเนาะสำหรับฮักนะครับก็จะเป็นแบบ มนุษย์ตัวแบบตัวเขียวเขียวอีแบบเขียวอีแบบโคตรลอย <laughs> ต้องบอกอย่างนี้แล้วเป็นเขียวอีที่โคตรลอยมากนะสำหรับภาคนี้นะครับภาคปี 2003 เนาะ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะซึ่งแผ่นนี้ก็ผลิตปี 54 นะครับนี่ปี 54 มี เสียงไทยเท่านั้นนะครับนี่เขียนชัดเจนเนาะตรงนี้ไม่รู้ว่ามีซับไทยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่มี Soundtrack ไทย Dolby 5.1 ตรงนี้ นะครับนี่ก็ประมาณนี้เนาะด้านในก็เป็นดำๆประมาณนี้นะครับแล้วก็สกรีนแผ่นตรงนี้เนาะนี่ ก็เป็นของ Universal Studio ในการทำนะครับนี่ ก็ประมาณนี้เลยนะเป็นฮักที่แบบแปลกๆนิดนึงนะผมดูนะถ้าไปเทียบกับIncredible Hulk เนี่ยคือคนละเรื่องนะฮะ <laughs> อย่าเอาไปเทียบกันเลยนะมันคนละเรื่องนะครับโอเค เพราะฉะนั้นก็สำหรับฮักปี 2003 ก็ประมาณนี้นะแต่ชอบตรงรูป graphic art ปกของมันมันเท่ดี นะฮะโอเคสำหรับฮัก ปี 2003 ผ่านไปส่วนต่อมานะครับก็เป็นส่วนของนี่เลยนะครับ X-Men นะฮะตัวนี้เป็นแบบ DVD 2 in 1 ก็คือมี 2 เรื่องภายในแผ่นเดียว นั่นเองนะครับก็จะมี X-Men ภาคแรกนะครับแล้วก็ X-Men ภาคที่2นะครับนี่ก็จะมีอีตัวฟ้าๆมาร่วมแจมแล้วนะภาคที่2นะครับนี่ก็ถือว่า 2 ภาคนี้ก็ เป็นรอยต่อที่มันพอสมควรนะครับนี่ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับใครที่ยังไม่เคยดูก็ไปหาดูได้ใน Disney Plus Hotstar นะครับก็ มีให้ดูอยู่นะก็ไปสมัครดูกันได้เนาะนะซึ่งแผ่นนี้ก็ผลิตนะผมนะตามนี้เลยนะฮะตีปั๊มตานะผมนะปี 49 ถือว่า 10 กว่าปีแล้วนะฮะว่านานพอสมควรนะครับตีตาแบบปี 49 สุดยอดนะครับแล้วก็เสียงก็จะมีเสียงไทย เท่านั้นนะครับผมนะน่าจะไม่มีซับเนาะก็น่าจะมีแค่เสียงไทยนะซับ X-Men 2 ภาคในแผ่นนี้ นะครับนี่ด้านในก็จะประมาณนี้เลยนะโอ้โหก็อะไรไม่รู้เต็มไปหมด นะครับแต่ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ละกันนะครับถือว่าก็ดูดีนะสำหรับเจ้าแผ่น DVD ของ X-Men ทั้ง2ภาคนะครับ เป็นการรวมในแผ่นเดียวที่ ก็ดีนะผมนะจะได้ไม่อะไรมากนั่นเองนะครับก็ส่วนต่อมาก็จะเป็นแผ่นนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นแผ่น รวมนะผมนะ 3 in 1 collection นะครับเป็น DVD แผ่นรวมเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็จะมีทั้งThe Incredible Hulk นะครับแล้วก็มี Hellboy แล้วก็มีอะไรเนี่ยฮีโร่เพชฌฆาตอะไรเนี่ยผมไม่รู้ชื่อภาษาอังกฤษจำไม่ได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นแผ่นรวมอย่างนี้เนาะซึ่งที่ผมซื้อเพราะว่ามันมี The Incredible Hulk อย่างเดียวเลยที่ซื้อนะครับเพราะว่าอยากดูฮักก็เลยซื้อมาไว้นะครับแต่มันรวม3แผ่นก็นั่นแหละผมก็เลยซื้อรวมๆมาเลยนะครับนี่ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะนี่ตาปั๊มก็ปี 51นะครับตรงนี้ประมาณนี้เลยนะก็เป็นแผ่นรวมเนาะสำหรับเจ้าตัวนี้นะซึ่งโอเคเรื่องนี้ผมจำได้แล้วมันคือThe Wanted ใช่น่าจะ The Wanted นะมีแม่แองเจลิน่าโจลี่ใช่ไหม จำไม่ผิดนะฮะที่เล่นนะเป็นแบบสาวนะคะอะไรประมาณนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะ ผมก็เคยดูอยู่ผ่านๆนะครับค่ายก็มีหลายค่ายที่ทำนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นปกสวมนะสภาพก็ขาดขาดลุยๆหน่อยนะฮะ โอเคแต่ข้างในก็ถือว่าสภาพยังใหม่อยู่นะครับนี่ ประมาณนี้เลยนะครับดูดีนะดูดีประมาณนี้ นะครับนี่เป็นเสียงไทยเท่านั้น นะครับน่าจะไม่มีซับแล้วก็น่าจะไม่มี เสียงภาษาอื่นนะครับน่าจะมีแค่เสียงภาษาไทยอย่างเดียวนะครับนี่ เปิดก็จะมีประมาณนี้นะครับก็มีอยู่แผ่นเดียวรวมๆแล้วก็ข้างในก็ขาวโพลนประมาณนี้นะครับก็ถือว่า ก็โอเคนะฮะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเนาะส่วนถามว่าจะซื้ออีกไหมก็คือมันเห็นมีขายเยอะมากเลยไอ้แผ่นเนี้ย นะแต่อยากจะซื้อมาไว้สักแผ่น2แผ่นก็พอนะกะว่าซื้อไม่ต้องเยอะหรอกนะฮะเพราะว่า ไม่รู้ว่าใครมันจะซื้อเยอะไปทำไมนะครับแต่ผมมีอยู่1แผ่นก็กะว่าจะสั่งมาอีกแผ่นหนึ่งเป็นแบบซีลเนาะก็เอาเก็บไว้1แผ่นนะแล้วก็เอาไว้แบบเอามาดูเอามารีวิวเล่นๆสักแผ่นหนึ่งแล้วกัน นะโอเคสำหรับแผ่นนี้ผ่านไปนะซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็น DVD เนาะนี่ที่ รีวิวไปให้ดูนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็เป็นส่วนของ นี่เลยนะฮะจักรวาลเชือดคนนะเดดพูลจักรวาลเชือดคนโอ้โหพูดไปได้ยังไงวะเนี่ยก็มันฆ่าแต่คนอ่ะนะก็เลยแบบ ตั้งไปเลยจักรวาลฆ่าคนนะฮะนี่ก็คือเดดพูลนะครับภาคแรกเนาะ ซึ่งแผ่นนี้ก็ได้มา มือสอง นะครับไม่ได้ซื้อมือหนึ่งเพราะมือหนึ่งมันไม่ค่อยมีใครขายกันกับ ราคาก็ยังสูงอยู่นะครับนี่ตัวนี้ผมนะเป็นแผ่นเดดพูลภาคแรกนะเป็นเสียงไทยเท่านั้นนะฮะไม่มีซับไม่มีเสียงอื่นเนาะนี่ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่ก็ มาเวลของแท้ แน่นอนนะครับมีไรอันเรโนเรนนะครับเป็นพระเอกด้านในเปิด เข้ามานะครับก็จะมีรูปเดดพูลนะฮะแล้วก็เขียนอะไรเพื่อตรงเนี้ยรอให้มาดูนะแล้วก็ สกรีนปกนิ้วโป้งไว้ตรงนี้นะครับการันตีว่าหนังกูเถื่อนแน่นอน นะครับนี่แล้วก็เสียงก็เป็นไทยเท่านั้นนะครับเป็นแบบ DVD เนาะค่าย 20th Century Fox นั่นเองนะครับหรือ 20th Century Studio ค่ายเก่าที่เปลี่ยนชื่อมาใหม่ นะก็พูดให้ถูกนิดนึงนะจะได้ไม่สับสน นะครับโอเคสำหรับแผ่น Deadpool ก็ประมาณนี้นะครับได้มามือ2ราคาก็ไปหาดูกันเอานะราคามันแบบมันขยับขึ้นขึ้นลงลง นะครับแล้วก็แผ่นสุดท้ายนะครับสำหรับ part นี้นะก็จะเป็นแผ่น นี่เลยนะฮะ Deadpool ภาคที่2นะก็เป็นภาคต่อของ ภาคนี้นั่นเองนะครับก็ เพิ่มความเกรียนขึ้นมาโดยมี2ตัวนี้เข้ามาอีกยิ่งเกรียนกันไปใหญ่นะฮะใครที่ยังไม่เคยดูไปดูกันได้เลยนะครับก็มีให้ดูใน Disney Plus เหมือนเดิมเนาะก็ประมาณนี้เลยนะซึ่งเป็นเสียงไทยเหมือนกันนะครับไม่มีซับไทยไม่มีเสียงภาคอื่นๆเนาะภาษาอื่นนั่นเอง ด้านหลังก็ประมาณนี้นะก็ถือว่าครบครันนะครับปกก็ถือว่าดูดีนะครับ แล้วก็เปิดมาด้านในก็จะเป็นแผ่น ขาวโพลนๆอย่างนี้นะนี่มีรูปโอ้โห โคตรกวนส้น รูปปกโคตรกวนส้นเลยนะแล้วก็นี่ก็แผ่นตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นอย่างนี้นะครับแผ่นแบบเหลี่ยมๆเม่าๆประมาณนี้เลยนะเห็นแผ่นอย่างนี้ไม่ใช่แผ่นปลอมนะแผ่นแท้นะครับแต่เขาสกรีนแบบ สกรีนยังไงไม่รู้อะ <laughs> สกรีนยังไงให้เหมือนแผ่นเถื่อนจริงๆมันคือแผ่นแท้ นะครับโอเคก็ ประมาณนี้เลยนะสำหรับแผ่นเนาะ DVD ทั้งหลายนะสำหรับ part นี้นะครับใครที่อยากติดตามนะผมนะคลิปอย่างนี้อีกก็สามารถที่จะคอมเมนต์และกดไลค์กันเข้ามาเยอะๆนะครับถ้ามี การตอบรับที่ดี นะครับก็จะ มาทำให้อีกนะครับซึ่งผมไม่ได้มีเท่านี้นะ DVD ผมมีเป็นตันนะใครอยาก ดูรีวิว DVD อีกก็สามารถที่จะกดไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็กดติดตาม Channel ไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดกันเนาะก็ สำหรับใครนะที่ชอบอย่างนี้ก็อย่าลืมนะฮะ แชร์กันไปเยอะๆนะครับ จะได้มีคนมาดูเยอะๆด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ก็พยายามหาซื้อ DVD เก็บไว้นะ อนุรักษ์ของเก่าไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าดูดิจิตอลจนเบื่อแล้วนะฮะ อยากซื้อแบบเป็นๆอย่างนี้มาเก็บไว้มั่งผมก็เลยไล่ซื้อไว้นะครับ แต่ถ้ามีเวลาว่างก็จะมารีวิวให้ดูกันเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผมนะก็ขอจบการรีวิวแผ่น DVD part นี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกัน part ต่อไปเนาะ part ต่อไปเนี่ย บอกเลยว่าจุใจแน่นอนสำหรับสายหนัง Marvel นะครับเนี่ย EP ต่อไป EP 2 เนี่ยบอกเลยนะว่าสาย Marvel สาย MCU รอดูได้เลยนะครับ โอเคครับผมนะจบคลิปนี้กันขอบคุณและชม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม